ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เอกปติครับ
ที่มานะครับ
เป็นพลเมืองดีกลับสู่สังคม ตลอดจนเป็นการสนับสนุนการจัดกิจกรรมโครงการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ต้องเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดโครงการฟื้นฟูสมรรถ
วิตหลังพ้นโทษ ครอบครัวและประเทศชาติ ติดยาเสพติด ในรูปแบบชุมชนเป็นโอกาสอันดี ที่สามารถประสบแต่ความสุข ความได้รับการอบรม นำความรู้ ได้เวลาอันสมควร
นะครับเดี๋ยว
ในเรือนจำอำเภอเบตง ประจำ
โดยมี CEO นะครับทั้งหมด3ท่านด้วยกันนะครับที่คอยให้คำแนะนำนะครับ ในการ
หนึ่งขอทอ
ส่วนตัว สำหรับผมสิ่งที่พูด ในที่สาธารณะ
ของพระกตนะครับเพื่อนรู้สึก
เสียงที่พวกเราได้นำเสนอนะครับพวกเราก็มี ได้อยู่กับคนที่เรารักอยู่ที่
รู้สึกว่ายังคิดถึงอยู่เพราะฉะนั้นการเข้ามาบำบัดการปฏิเสธหรือว่าการ
ดีๆจะได้มีหรือว่า กำลังใจเพื่อนขอเท่านี้ครับคุณ
ความรู้สึกของผมเอง ผมคิดถึงคนที่บ้าน คิดถึงพ่อแม่ น้องและผมคิดถึงลูก
6 เดือนนี่สบาย เมื่อเวลาออกไปคิดถึงเพื่อนอยู่กับเพื่อนกับเพื่อน
ลำดับ
ผิดพลาดไปไม่เป็นไรนะครับ เริ่มใหม่ก็ยังไม่สายนะครับ เชื่อว่าทุกคนที่นี้คงจะมีทุกคนนะครับเพียงแค่ลองเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะ